ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ Luis Díaz แข้งชนเผ่าสู่ดาวจรัสแสง ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ เป็นดีลที่เดอะคล็อปซึ่งทำท่าจะหงอยเหงาในตลาดหนนี้ได้คึกคักขึ้นมาทันตา เพราะจะได้แนวรุกป้ายแดงคนใหม่อย่าง Luis Díaz ทีมงานของเจอร์เก้น คล็อปป์จับตานักเตะรายนี้มานานหลายปีแล้ว และวางเขาเอาไว้ในลิสต์ที่สามารถดึงเข้ามาร่วมทัพได้หากมีโอกาสเหมาะสม เช่นเดียวกับชื่อของราฟินญาสตาร์แซมบ้าของลีดยูไนเต็ดและจารอดโบเว่นแนวรุกอันตรายของเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่มีข่าวอย่างเนืองๆว่าถูกทีมจากแอนฟิลด์กาหัวเอาไว้เรียบร้อย ว่ากันว่าตอนแรกลิเวอร์พูลอาจเดินเครื่องซื้อนักเตะแนวรุกคนใดคนหนึ่งที่อาจเป็นบิ๊กดีลตอนซัมเมอร์แต่ก็ต้องขอบคุณท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เคลียร์บอลยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดิอาซทำให้ทีมงานแห่งแอนฟิลด์นั่งไม่ติดต้องวิ่งให้ควักคว้าตัวตอนนี้เลยจำนวนเงินดังกล่าวบวกกับความเร่งร้อนของทีมงานซื้อขายแห่งเมอร์ซี่ไซด์น่าจะเป็นเครื่องการันตีได้ในระดับหนึ่งว่าบรรดาแมวมองของสโมสรจัดเขาอยู่ในเรทนักเตะระดับใดซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์โด่งดังบนเวทีลูกหนังระดับโลกหากแต่เป็นนักเตะฝีเท้าดีและมีศักยภาพในการพัฒนาฝีเท้าเข้าสู่ชั้น world class ตามแนวทางการคัดสรรนักเตะที่เดอะคล็อปได้เห็นจนชินตามาหลายต่อหลายปีภายใต้การกุมบังเหียนของ FSG 2. จุดเด่นเข้าสไตล์ JK ดิอาซเป็นนักเตะเกมรุกทางซ้ายที่มีจุดเด่นด้านการกระชากบอลตัดเข้ามายิงด้วยขวา นอกจากนั้นสิ่งที่แฟนๆเตะตาก็คือลีลาการเลี้ยงบอลอันดุดัน ความเร็วชนิดหาตัวจับยาก อีกทั้งยังหาที่ว่างให้เพื่อนป้อนบอลได้อย่างฉลาดเฉลียว แต่คุณสมบัติเฉพาะ2อย่างที่ว่ากันว่าเข้าตาโค้ชชาวเยอรมันเป็นอย่างมาก คือความขยันทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอล พยายามวิ่งไล่เพรสเมื่อเสียบอลและลงมาช่วยเกมรับอย่างต่อเนื่อง สถิติจากฮูสกอร์หลังผ่านเกมลีกไป 17 นัดในฤดูกาลนี้ ระบุว่ามีเพียงนักเตะแค่ 5 คนที่แย่งบอลในเกมรุกกลับมาได้มากกว่าดิอาซส่วนอีกอย่างก็คือเขาโดดเด่นมากๆในการเล่นเกมสวนกลับเร็ว ซึ่งแน่นอนว่า 2 สิ่งนี้คือปัจจัยหลักในการทำทีมของ JK เรียกได้ว่าตอบโจทย์การทำทีมของขงเบ้งแห่งเมืองเบียร์แทบทุกข้อ เข้าใจว่าตอนแรกที่มีข่าวกับปีกวัย 25 ปี เดอะคล็อปก็ไม่ได้เฮโลไปเสียหมด เพราะเล็งเป้าไปที่นักเตะผลงานคุ้นตาในพรีเมียร์ลีกอย่างราฟินญากับโบเว่นมากกว่า บางส่วนก็ตั้งแง่สงสัยในฝีเท้าของดิอาซจากผลงานการลงสนามในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม 2 เกมที่เจอกัน ซึ่งแม้จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้ดี แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นมากมายอะไรนัก อย่างไรก็ดีผลงานการยิง 16 ประตูให้กับยอดทีมแห่งเมืองฝอยทองในซีซั่นนี้ก็มองข้ามไม่ได้เช่นเดียวกัน เด็กน้อยชนเผ่ากับโรคขาดสารอาหาร ดิอาซเติบโตขึ้นมาในบารันคาสหมู่บ้านเล็กๆของชาววายู ชนเผ่าพื้นเมืองในโคลอมเบีย ซึ่งมักปักหลักอยู่บริเวณคาบสมุทรกัวริยา ใกล้กับชายแดนประเทศเวเนซุเอลาแถบทะเลคาริเบียน สมัยเด็กดิอาซที่เป็นหนึ่งในชาววายูราว 380,000 คนของประเทศ ซึ่งนับเป็นชนเผ่าขนาดใหญ่ของประเทศ นั่งดูรถไฟขนถ่านหินออกจากเหมืองเซเรฮอน ผ่านหมู่บ้านของเขาเพื่อส่งไปใช้งานในยุโรป จากจุดนั้นเองทำให้เขามีความฝันและความหวังว่าจะได้ออกไปเผชิญโลกที่แตกต่างออกไปในอนาคตข้างหน้า และการไล่หวดลูกหนังคือเส้นทางในการทำตามความฝันให้กลายเป็นจริง โอกาสแจ้งเกิดจริงๆของดิอาซมาจากการลงสนามในรายการโคปาอเมริกาเดอปูเอบอสอินเดเกนา 2015 ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ของบรรดาชนเผ่าชาวเมืองในแดนละติน โดยดิอาซในวัย 17 ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเตะตาคาร์ลอส วันเดอรามาตำนานของชาติ ซึ่งได้เข้าไปรับชมทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว และได้เอ่ยชมปีกร่างบางรายนี้ว่าอาจมีอนาคตสดใสบนเส้นทางลูกหนังรอคอยอยู่ข้างหน้า อย่างไรก็ดีตัวเลขจากช่วงปี 2008 ถึง 2006 แสดงให้เห็นว่าบรรดาเด็กๆชาววายูนั้นถูกรัฐบาลโคลอมเบียละเลยไม่สนใจคุณภาพชีวิตสักเท่าไหร่ โดยมีเด็กๆมากมายกว่า 4,700 รายต้องเสียชีวิตไปจากโรคขาดสารอาหาร ถือว่าเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญในการพัฒนาร่างกายให้เข้าสู่ระดับของการเป็นนักเตะอาชีพ จอห์น ดิอาซโค้ชของทีมในตอนนั้น ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องในฐานะญาติของลูโช ยอมรับว่าเขาเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องสภาพร่างกายของนักเตะเป็นอย่างมาก ในตอนนั้นเราคิดว่าเขาคงทำผลงานออกมาได้ยาก เพราะลูโชเหมือนมีปัญหาเรื่องการขาดสารอาหาร เขาผอมแห้งแรงน้อยมาก เข้าปะทะก็แพ้นักเตะคนอื่น แต่ถึงอย่างไรก็ดีเขากลับผ่านคู่แข่งกว่า 400 คนมาติดทีมชุด 26 คนสุดท้ายได้ ดิอาซทำผลงานเป็นส่วนสำคัญของทัวร์นาเมนต์ในชิลี โดยเขายิงไป 2 ประตูในรายการนี้ ก่อนที่จะผิดหวังพ่ายปารากวัยในรอบชิงดำ 0-1 อดคว้าแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย ทว่ามาถึงตอนนี้มันไม่มีทางที่จะทำให้เขาหันหลังกลับไปใช้ชีวิตเดิมๆที่บารันคาสอีกแล้ว ชีวิตตามความฝันด้วยสองเท้าของตัวเองได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ วันเดอรามาผู้เปิดโอกาสแจ้งเกิด วันเดอรามาซึ่งเป็นนักเตะชนเผ่าเช่นกัน และมีสายสัมพันธ์กับอาเลติโกจูเนียร์ทีมยักษ์ใหญ่ในโคลอมเบีย ทั้งในฐานะอดีตนักเตะและอดีตผู้ช่วยกุนซือ ชักชวนให้หนุ่มโคลอมเบียรายนี้ไปทดสอบฝีเท้า ก่อนเซ็นสัญญาไปอยู่กับบารันกีล่า FC ทีมลูก นี่คือจุดเริ่มต้นแรกในฐานะนักเตะอาชีพด้วยวัย 19 ปี แต่หลังเซ็นสัญญาเข้าไปร่วมทัพ โดยสภาพรูปร่างอันผอมบางทำให้สโมสรต้องจัดให้เขาเข้าคอร์สเพิ่มน้ำหนักอย่างเร่งด่วน เพราะปัญหาจากโรคขาดสารอาหาร ก่อนเรียกน้ำหนักขึ้นมาได้กว่า 10 กิโลกรัม และเริ่มมีรูปร่างสภาพร่างกายเหมือนนักกีฬาอาชีพอย่างจริงจัง ระหว่างการฝึกปรือฝีเท้าลูกหนังที่บารันกีล่านี่เอง ดิอาซได้ถูกหยิบยกเปรียบเทียบกับโรนัลดินโญ่ซุปเปอร์สตาร์แซมบ้าขวัญใจวัยเด็กของเขา เพราะฝีเท้าอันรวดเร็วและเทคนิคเหนือชั้นยามอยู่ในสนาม ไม่เพียงเท่านั้น สิ่งที่ทำให้เขาพัฒนาอย่างก้าวกระโดด คือความอ่อนน้อมถ่อมตน และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาฝีเท้าอยู่เสมอนั่นเอง เซ็นสัญญาอาชีพครั้งแรกอายุ 19 ปี หลังอยู่กับทีมลูกได้ปีเดียวแอตเลติโกจูเนียร์ทนเห็นความโดดเด่นจนทิ่มตาไม่ไหว ต้องจัดการดันเขาขึ้นมาลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ และกลายเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในปี 2018 หลังจากที่เขาถูกค้นพบในทัวร์นาเมนต์ชนเผ่าเพียง 3 ปีเท่านั้น โดยในฤดูกาลที่ 2 กับสโมสร เขาซัดไปถึง 16 ประตู พาทีมคว้าแชมป์ลีกเป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน ในเดือนมีนาคม 2019 โอกาสสำคัญในชีวิตของดิอาซมาถึง เมื่อเขาถูกเรียกไปติดทีมชาติชุดใหญ่ และได้ประเดิมสนามนัดแรกด้วยการลงไปเล่นเป็นสำรองแทนฮวนกวาดาโด ในเกมเสมออาร์เจนตินา 0-0 นัดอุ่นเครื่องที่เมทไลฟ์สเตเดียมเมืองรุงแซม และเบิกสกอร์แรกในบ้านเกิดในเดือนเดียวกัน นัดอุ่นเครื่องแพ้เกาหลีใต้ 1-2 ผลงานดังกล่าวทำให้เขาติดทีมลงสนามในศึกโคปาอเมริกา 2019 ที่บราซิล และได้ลงสนามรับใช้ชาติเรื่อยมา แต่ที่โดดเด่นจริงๆ คือการลงเตะโคปาอเมริกาตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเขาครองตำแหน่งดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์ร่วมกับลิโอเนล เมสซี่ด้วยผลงาน 4 ประตู ท่ามกลางคำชื่นชมจากบรรดากูรูทั้งหลายให้จับตามอง อย่างไรก็ดีทีมของเขาจบด้วยการเป็นอันดับ 3 ของทัวร์นาเมนต์ FC ปอร์โตรากฐานการเป็นดาว ด้วยชื่อเสียงอันโด่งดังในการปั้นดาวรุ่งโคลอมเบียอย่างฮาเมส โรดริเกส ราดาเมล ฟาลเกา เฟดิกัวริน และแจ็คสัน มาร์ติเนส ทำให้ FC ปอร์โตน่าจะเป็นสโมสรที่เหมาะสมกับลูโชอย่างยิ่ง หลังพวกเขาแสดงความสนใจอยากได้นักเตะ ซึ่งในตอนนั้นเจ้าตัวตัดสินใจบอกปัดคาร์ดิฟซิตี้และเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพื่อเดินทางไปตามความฝันในแดนฝอยทองด้วยค่าตัวราว 7 ล้านยูโรในปี 2019 นับเป็นย่างก้าวแรกและก้าวสำคัญในเส้นทางลูกหนังในทวีปยุโรปของพ่อค้าแข้งรายนี้ ดิอาซไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวมากมายสำหรับการย้ายทวีป โดยเขาลงสนามทางกราบซ้ายก่อนกระหน่ำไป 14 ประตูในฤดูกาลแรก และอีก 11 ลูกในปีต่อมา จากผลงานดีวันดีคืนทั้งหลายทำให้ยักษ์ใหญ่จากยุโรปมากมายตามติดฟอร์มการเล่นของเขาอย่างใกล้ชิด และดูเหมือนว่าตอนนี้เขากำลังเก็บกระเป๋า ย้ายมาเผชิญชีวิตใหม่ในสังเวียนพรีเมียร์ลีก ลีกที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลก นับเป็นอีกบทหนึ่งในการพิสูจน์ฝีเท้าว่าจะก้าวขึ้นสู่ระดับโลกได้หรือไม่ ลูโชกับแฟนสาวผู้อยู่เบื้องหลัง เส้นทางอาชีพที่ประสบความสำเร็จย่อมมีผู้อยู่เบื้องหลังเสมอ และสำหรับดิอาซนั้นเจราพอนสาววัย 22 ปี คือแรงผลักดันและพร้อมสนับสนุนเขาทุกๆก้าวย่างในสังเวียนลูกหนัง และยิ่งไปกว่านั้นเขาเพิ่งกลายเป็นพ่อคนครั้งแรก เมื่อแฟนสาวคลอดลูกสาวออกมาลืมตาดูโลก เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแท้จริง ดิอาซกับคำถามของ SMF ทีมวิกเกอรี่นักข่าวของ Sky Sport เคยกล่าวชื่นชมฝีเท้าของดิอาซเอาไว้ตอนต้นเดือนที่ผ่านมา โดยบอกว่าในแนวรุกสามประสานของลิเวอร์พูลเขาสามารถเป็นซาดิโอ มาเน่ได้ Luis Díaz นักเตะชาวโคลอมเบียเป็นปีกที่ถนัดเท้าขวา มักลากบอลตัดจากซ้ายเข้ามา แล้วทำประตูได้อย่างมากมาย เขากำลังมีฤดูกาลที่ดีกับ FC ปอร์โต แน่นอนว่าการย้ายมาของดิอาซอาจกลายเป็นคำถามตัวโตต่ออนาคตของ SMF ในถิ่นแอนฟิลด์เพราะทั้งโรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่ โมฮาเหม็ด ซาลาห์และซาดิโอ มาเน่กำลังเข้าสู่ช่วง 18 เดือนสุดท้ายของสัญญา ซึ่งตัวของดิอาซเองก็มีคุณสมบัติคล้ายๆดิโก้ โชต้าที่สามารถลงสนามได้ทั้ง 3 ตำแหน่งในแนวรุก คาดว่าซัมเมอร์นี้น่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของ SMF ที่เป็นแกนหลักในการคว้าความสำเร็จตลอดหลายปีหลังให้กับทีม และมีโอกาสมากเหลือเกินที่ 1 หรือ 2 จาก 3 แกนหลักนี้ จะต้องปิดฉากเส้นทางความสำเร็จในแอนฟิลด์แบบขัดใจแฟนบอล นอกจากอนาคตของ SMF แล้วดิว็อค โอริกี้และทาคูมิ มินามิโนะก็น่าจะรับผลกระทบเช่นเดียวกัน คาดว่าหงส์แดงน่าจะพิจารณาขายนักเตะทั้งสองคนออกจากทีมทันที หากมีข้อเสนอที่โดนใจเข้ามา ไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลัง ว่าจะมีขุมกำลังให้คล็อปใช้ไม่พอต่อการเดินหน้าคว้าโทรฟี่แชมป์มาครอง ไม่ว่าจะในฤดูกาลนี้หรือฤดูกาลต่อๆไปอีกแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่มองข้ามไม่ได้คือการเจรจาคว้าดิอาซถือเป็นการทำหน้าที่การเจรจาต่อรองธุรกิจแบบเต็มตัวคนแรกของจูเลียนวอร์ดผู้ช่วยผอ.กีฬาของลิเวอร์พูลที่กำลังถูกดันมานั่งเก้าอี้ผอ.กีฬาแทนตำแหน่งของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดบิ๊กบริหารคนดังผู้อยู่เบื้องหลังดีลการซื้อนักเตะที่โดนใจมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมาและกำลังอำลาทีมไป เรียกได้ว่าดีลนี้เขาได้โชว์ฝีไม้ลายมืออย่างเต็มที่ให้เดอะคอปไว้วางใจได้ในระดับหนึ่ง ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ